เกิดมาได้
แซ่บ
ใส่ไปใส่
ลูกชายไปเหรอ
ใช่
ถามแน่ให้ไปใส่ใจ
ใช่แต่มันไปทางไหน
ถามแน่
มันไปทางไหนบุ
บัก
อ๋อแฝดบ่
แม่น
ฝาแฝด
อืม
ตอนน้อยกับตอนเฒ่า
เอ้า
เอาหญิงเพชร
อยู่ซื้อกูสะดุ้งบาทนี่
เอากับ
ไม่บอกให้
พจมาน
ป้านั่น
พจมานตอนบ่ทันได้แต่งงานเนาะ
คุณหลาน
แม่น
มันต้องมากินมันหละวางสั่น
อืม
พี่น้องขาบอกเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาเฮ้ พี่น้องขาวันนี้ก็จะมากินตำแบบบ้านๆกินสมัยแต่ก่อนก็กินโฮมกันกันสิค่ะพี่น้องขาเอามาพี่น้องมา แบบเผ็ดแบบ
ก่อนละ
เผ็ดแบบแป๊ะตายค่ะมันนี้
ตายบ่เรื่อง
ว้ายสุดยอดค่ะ มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ
ผู้หญิงเธอ
เนี่ยพี่น้องสีมันเด้อ
ผมสวยแท้
โอ้ยสาวพจมาน
โอ้ย ปัจจุบันค่ะหญิงแพท พอไปต่อผมอยากให้แบบผมสวยอันนี้ก็หญิงแพทกินกับแพทชาแนลนะคะเพิ่นจัดแจงให้มือนี้
มาแบบ อืม
ก็เลยแบบ ถูกใจอยู่นะคะหญิงแพทขอบพระคุณค่ะไม่ใช่ขอบพระคุณค่ะ
เออ
จะมันคัก
สุดยอดค่ะมือนี้
สาวพจมาน
สุดยอดค่ะ
สาวพจมาน
พี่ภาค
พจมานพจมานกินปลาแดก พี่น้องคะ
พี่ภาคคือบ่ยางมาแทน
ผู้ใดก็
ครับ
พี่ภาคเด้ พี่ภาค
ภาคยังเนี่ย
พจมานพี่ภาคเนาะ
ภาคมึงบอก
พี่ภาค
เดี๋ยวนะ
พจมานปลอม
เกิดมาได้
แซ่บ
ใส่ไปใส่
ลูกชายไปเหรอ
ใช่
ถามแน่ให้ไปใส่ใจ
ใช่แต่มันไปทางไหน
ถามแน่
มันไปทางไหนบุ
บักดำไปใส่
ไปทางไหนบุ
บอกให้มันมาหาอันหญิงเป็ดแน่
ไม่ใส่
จ้ะมันไปทางไหนบุ
เจ๊ใหญ่ ดำหัวหลานมาใหญ่เนาะ
อืม
ลูกใหญ่ก็ดี
แต่ว่ามันนั่งอยู่คือกันเลยอย่าง
ว่านั่นก็รอคือเก่าลูกแม่
ที่ใหญ่ โอ้เดี๋ยวนี้หากมาใหญ่เนาะ
เอ้ยบ่รอลูกสาวเห็นบ่
ตามบุญตามกรรมนะยายเนาะกระสร้างเนาะเดี๋ยวเป็นบุญเป็นกรรมไปยังนะยายเนาะ เกิดศาสตร์ใหม่จังมากรรมยาย
แหล่ๆดำๆเห็นว่าแหล่ๆดำๆล้านๆนั่นลูกสาวข่อยมักแท้เด้นั่น
แม่นอยู่บ่ยาย
โอ้ยไผบอกหยังก็บ่ได้
เออดังปึ้งแล้วเพื่อนเนาะดังปึ้งแล้วเคยบุญ
ไผบอกให้บักดำบ่ได้อะ
ครับครับ
แพงหลายแหล่ๆก็ได้หายากที่ละสีบ่ตก
จำดีไม่ตกค่ะ แต่มันยังจ่า
บ่แพงจังได๋ส่วนเมียสักกะดอก
เราก็ซื้อส่วนพันอยู่เนี่ยได้ ซื้อส่วนพันอยู่
มันไม่เท่าบ่เคยต้วน
ซื้อพันมาว่า
ใส่ตายแต่ไม่เท่า เฮ็ดไปรอดไม่เท่า กวาดไปรอดงานทูไปรอด บ่ว่าสิซอยบัดเมียจับเนี่ยเอามาให้สิเฮ็ดให้เพราะว่า
ยาย
เอ้ย
ผมลิขิตมีของคู่กันนะยาย
คักแต่น้อ เว้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ
เปียกแต่บัดนี้
ผมคงเริ่มพี่น้องไหม
เปียกอุ้ย
ยังขนมนิดหน่อย
แม่นเนาะ
เอากินได้
ขนมข้าวเกรียบสมัยนิดหน่อย
เผ็ด
เห็นอยู่แล้ว
เผ็ด
จวดค่ะโอ้ยพุ่นน่ะ
อดเอา
แดงครึ่งๆดู
น้องเบียร์บอกว่าเอาบอกเพชรหูลูก มันท่วง
มาน้ำปลามันเนี่ย
ท่วงไหน
สิฆ่าให้ตายตัวอยู่เปลี่ยน
ยาย
เอาผู้เฒ่ามากินยังไงก็เอาแต่ความเผ็ดมา
บอก แต่สมัยก่อนกินก็ผู้เฒ่าอะไรยาย พี่น้องคะ แซ่บค่ะ แบบ กับเบอร์
มันยังบ่เค็ม
นั่งครับพี่กา
มันยังบ่เค็ม
เอากี่มือใส่ไปไหนกันเรื่องมาเข้มบ่
กินเข้มเลยได้ลูก
พี่น้องครับ
บ่เค็ม
มันนัวเนาะน้องจ๊ะ
แม่นมันจืดจืด จืดคือปลาเป็ดเลย
บางนั้นก็ย่องต้นน้ำต้อง
เพราะว่าเปิดฝาเทลงหมด เปิดฝาลงเทลงไปเลยค่ะ
อ๋ออันนี้อิหยังนี่ อ๋อแฝดบ่
แม่น
ฝาแฝด
ตอนน้อยกับตอนเฒ่า
เอ้า
เอาหญิงเพชร
อยู่ซื้อกูสลุงบาทนี่
เอากับ
ไม่บอกให้
พจมาน
ป้าแล้ว
พจมานตอนบ่ได้แต่งงานเนาะ
คุณหลาน
แม่น
มันต้องมากินมันละวางสั่น พี่น้องขาบอกเลยนะคะ นี่แหละ ขั้นสมพักมันเพิ่นแต่ว่าเสียบกันเพิ่นส่งไปนั่น
บ่ส่งไปแล้วบ่ลูก
ส่งไปแล้ว
ยามเนี่ยแปลว่าให้ยายเนี่ยสมพักอยู่กับตลาดนั่นน่ะ
ผมพัก จ้ะ
มันน่าแซ่บบ่
แม่น
เดี๋ยวคันส่งไปเพิ่นไหม
ขายได้แบบนี้
อืม
<laughs> น้องขา เออ เนาะยายเนาะ
อยู่ตลาดนั่นน่ะ
คาหมากคาผู้ย่านน่ะนะคะ
อันกางเกงนี่สั้นสั้นก็หนีได้อีกอยู่บ่ กางเกงน่ะแหม
นี่บ่ได้ แล้วก็เห็นไข่ไดโนเสาร์ นะครับ11 รอดอค่ะวันนี้ขออนุญาตนะคะ11 รอดอ
ให้ลูก
โอ้จะมาเสียบเถอะ นี่เบียร์เธอบ่กินบ่ เธอบ่กินข้าน
เหลือเท่านี้บ่
เธอบ่กินข้านไทยฉันบ่ยิงเบียร์
เหลือปุกหนึ่ง บอกว่ามันเบิดเท่านี้
ไม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะโอ้มึงแน่
มันกินเก่ง
เมื่อคืนนี่ก็เคยวนใส่ไปถ้วยหนึงพุ่นถ้วยใหญ่หนึง
มันกับตำบักหุ่ง
สมผัก
เอาอยู่ไหม
อืมอืม
เอาบ่น้องจ้า น้องจ้า
ไม่ต้องตักหรอกแม่เบิดแน่นอนหมดเลย
เอาละตักเบิดละ มันถือเข้ากันตัวครับกับปุ่น
ครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสิไปโซเลกันหลังกล่องไม่กินกันไหม สำหรับมื้อนี้ขอลาก่อนนะค่ะขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีไม่แห้งค่ะจะได้กับฝากช่องหญิงเป็ดแซบเบอร์ด้วยนะคะ มักกันแพ่งกันกดค่ะ กดเทือเดียวอย่ากดปั๊มปั๊ม
เดี๋ยวก็สองเทือ
นะคะ กดครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หญิงเป็ดและก็ครอบครัวนะคะ
ฝากแน่ล่ะจ้าจ๋าน้ำแน่
วันนี้ แล้วก็ อันนี้ยังนี่นั่งนี่
จ้าจ๋าค่ะจ้าจ๋า Channel
ไม่เคยจะจ๋า
จ้าจ๋า Channel บอกเพิ่น
จ้าจ๋า Channel เป็นหลานสาวค่ะ กดเข้าไปบ่เห็นกะพิมพ์เข้าไปเด้อค่ะจ้าจ๋า Channel ค่ะ สำหรับมื้อนี้กะ ขอให้หญิงเปลี่ยนรวยผู้เดียวนะค่ะโอ้ยบ่แม่นค่ะ
เอา
ขอให้พี่น้องรวยสุขุสุขคนนะคะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ลาละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอาว่าบัดนี้
พี่น้องครับคลิปนี้สร้างมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าอีสานบ้านเฮากินแบบครอบครัวมีความสุขส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งในการกินอาหารบ้านๆตำบักหุ่งแซ่บๆส้มผักคั้นเองกับมือบรรยากาศของบ้านๆของพ่อกินกับพ่อกินกับแม่เนาะพี่น้องเนาะครอบครัวมีความสุขเฮาก็มีความสุขเฮากินจังใดสิมีความสุขคันบ่กินกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาฝากพี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้ออยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเฮาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้สร้างมาก็เพื่อความเพลิดเพลินเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักยิงเป็ดฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อสร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินสร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินบ่ด่ามาเนาะพี่น้องเนาะฮักกันแพงกันให้คลายเครียดก็มาจากเฮ็ดงานคลายเครียด ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ เชียร์กันซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดบ่มาคลิปนี้ก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ด่ามาบ่ว่ากันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ